เริ่มจากถ้าใครมีเซรั่มนะคะ ก็คือให้แต้ม 5 จุดบนใบหน้าก่อนนะคะ แต้มลงไป 5 จุดบนใบหน้าเราค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอด้วยนะคะ การทาครีม การทาเซรั่มนะคะ เวลาเราทาเนี่ยค่ะ ให้เราดันขึ้นนะคะ จุดที่ 1 ตรงบริเวณแนวคอค่ะ แล้วก็ตรงกลางและด้านข้างค่ะ ให้ใช้ปลายนิ้วเราค่ะหมุนวน หมุนวนขึ้นไปนะคะ ตรงบริเวณข้างจมูกนะคะ ท่านี้จะช่วยปั้นด้วยค่ะ ปั้นดั้งนะคะ ปั้นดั้งเราเนี่ยค่ะ ให้ดั้งมันโด่งขึ้นนะคะ ให้เวลาทาครีมหรือทาเซรั่มทาแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ลูดขึ้นไปนะคะ ใต้บริเวณใต้คิ้วแล้วดันยกขึ้นแบบนี้นะคะทำประมาณสัก3ครั้งได้ค่ะ เวลาทาครีมนะคะ ลูดขึ้นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใต้ตา ใต้ตาก็ค่อยๆคว่ำมือลงวางไปที่โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ลูดนะคะ ลูดไปที่แนวขมับนะคะ แนวขมับให้สุดเลยค่ะ สุดไหล่ผมเลยนะคะ จุดละ3ครั้ง แล้วหลังจากนั้นบริเวณขมับนะคะ เราก็หมุนวน ถ้าเซรั่มมันแห้งนะคะ ก็ให้ทาเซรั่มหรือใครทาครีมทำท่านี้ได้ช่วงบริเวณเราทาครีมนะคะ เวลาเราทาเซรั่มทาครีมเราทาตั้งแต่จุดตรงนี้เลยค่ะ จุดตรงนี้ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วดันขึ้นไปตรงๆ ดันขึ้นไปตรงๆค่ะ เสร็จแล้วเราแยกออกนะคะ แยกออกด้านข้างค่ะ อันนี้คือเป็นท่าทาเซรั่มลงเซรั่มก่อนใครที่มีเซรั่ม และส่วนคนที่มีครีมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทาครีมแบบเป็นท่ายกกระชับบนใบหน้า แต้มครีมลงไป 5 จุดก่อนนะคะ ให้ทั่วใบหน้าเราก่อน 5 จุดค่ะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นใครที่อยากจะให้ใบหน้าเราเนี่ยเป็น V shape เดียวนะคะ ทำมือเป็นตะขอแบบนี้ แล้วทำเป็นท่ากรรไกรคีบ ตะขอแล้วทำท่ากรรไกรคีบนะคะ ทำไปเลยค่ะ จุดละ 10 ครั้งนะคะ